ภาษามาลายูถิ่นและภาษายาวีที่ใช้กันเป็นประจำในปกติแบบนี้นะครับทำให้ภาษาในวรรณกรรมของพื้นที่ สาม จังหวัดภาคใต้มีลักษณะที่พิเศษและเฉพาะตัวครับ
ความหมายของอาซานนี่ก็คือการประกาศชักชวนให้ สัพบุรุษที่นับถือศาสนาอิสลามนี่เรียกถึงเวลาแล้วเข้าเวลาละหมาด
Terima kasih ketuk juara tuan juara Atik Sudin.
ไอ้ไรเออซ่องตีนเดินมาลั่งคามุ่งจาก
มุตโตคือความคิดที่เราคิดออกมาแล้วก็ร้องเป็นสำเนียงออกมา ตรงนี้แม่เออลูกจากก้าวมานั่ง
แม้ว่าคนไทยส่วนใหญ่จะไม่รู้จักวรรณกรรมทางภาคใต้ แต่ก็เต็มไปด้วยนิทาน ตำนานท้องถิ่น บทร้อง บทกลอนพื้นบ้านที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวครับ